Capitalism: Better business for good life.
Capital City เพราะเมืองที่ออกแบบดีทำให้ธุรกิจเติบโต ขับรถทีไรต้องถอยหลังออกมาทุกที เพราะกรุงเทพเป็นเมืองแห่งซอยตัน พบกับรายการ Capital City เมื่อเมืองที่ออกแบบดีทำให้คุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของเมืองดีตามไปด้วย ผมเชื่อว่าพวกเราหลายๆคนก็คงเคยเจอปัญหาครับ ขับรถออกจากถนนใหญ่เข้าซอยไปทีไรหวังว่าจะไปต่อได้ถึงอีกถนนเส้นหนึ่งทะลุออกไปได้ ปรากฏว่าไปเจอซอยตันครับ แล้วก็ต้องถอยออกมาทุกที แล้วก็ไม่ได้เจอกันแค่ครั้งเดียวครับ เราเจอกันหลายครั้งทีเดียวจนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมในกรุงเทพมหานครของเรามีซอยตันเยอะไปหมด ถามว่าเยอะไหมมาดูตัวเลขกันก่อนครับ ข้อมูลจากศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมืองหรือว่า UDDC ของคณะสถาปัตย์จุฬาเนี่ยเขาเคยทำการสำรวจไว้ครับว่าในกรุงเทพมหานครมีความยาวของถนนทั้งหมดรวมกันเนี่ยประมาณ 18,355 กิโลเมตร แต่ใน 18,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยนะครับเป็นซอยตันถึง 45% ของถนนทั้งหมด ก็เรียกว่าประมาณครึ่งหนึ่งทีเดียวนะครับของถนนในกรุงเทพมหานครที่เป็นซอยตัน ซึ่งพอไปดูในรายละเอียดแล้วว่าทั้งกรุงเทพ 1,500 กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ยซอยตันกระจุกตัวอยู่ตรงไหนมาก มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับว่าบริเวณที่มีซอยตันน้อยๆเนี่ยก็คือบริเวณที่อยู่ในชั้นในของเมืองที่เป็นเมืองเก่าก็คือเกาะรัตนโกสินทร์แต่ว่าบริเวณที่มีซอยตันเยอะๆเนี่ยก็คือพื้นที่พัฒนาใหม่ของเมือง ก็คือการขยายพื้นที่เมืองออกไปที่ชานเมืองทั้งฝั่งกรุงเทพและทางฝั่งธนบุรีครับ เพราะว่าในเขตชั้นในในเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยบริเวณเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ยมีพื้นที่ถนนที่เป็นซอยตันเมื่อเทียบกับความยาวทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ 18% เท่านั้นน้อยที่สุดในบรรดาเขตทั้งหมด 50 เขต ส่วนเขตอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันในเกาะรัตนโกสินทร์นะครับไม่ว่าสัมพันธวงศ์พระนครปทุมวันบางรักเนี่ย มีซอยตันเพียงแค่ 20-30% ของความยาวถนนทั้งหมด ซึ่งก็ดูว่าน่าจะดีในการที่จะเชื่อมต่อในการเดินทางภายในเมือง แต่ว่าพื้นที่ที่มีซอยตันเยอะๆเนี่ยก็คือเขตชั้นนอกเขตชานเมืองครับล้วนแต่มีพื้นที่ที่เป็นซอยตันจากความยาวถนนเกินครึ่งหนึ่งคือเกิน 50% ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตคลองสามวา ราชบูรณะ บางกอกใหญ่ ภาษีเจริญ ลาดกระบัง จอมทอง บางแค พวกนี้ครับเขตชานเมืองทั้งฝั่งธนบุรีและฝั่งกรุงเทพกลับมีซอยตันเยอะไปหมด ทีนี้ย้อนกลับมาดูกันก่อนครับว่าซอยตันมันไม่ดีอย่างไร เวลาที่เราขับรถเข้าไปเจอซอยตันเราก็คงเบื่อนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยู่ในหมู่บ้าน ทุกท่านก็คงเห็นว่าหมู่บ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะออกแบบให้เป็นลักษณะของถนนก้างปลาคือถนนแกน เข้าไปในชุมชนเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็เป็นถนนซอยตันเข้าไปในซอยย่อยๆแต่ละซอยซึ่งอาจจะมีบ้าน10หลังบ้าง15หลังบ้างนะครับแต่ทุกหลัง อยู่กับซอยตันแสดงว่าซอยตันมันก็มีดีของมันนะเพราะว่าซอยตันเนี่ยมีได้2ลักษณะ ซอยตันที่เกิดจากความตั้งใจออกแบบเมืองหรือออกแบบชุมชนให้เป็นซอยตัน เพราะว่าซอยตันเนี่ยมันให้ข้อดีตรงที่มีความสงบและมีความเป็นส่วนตัว แล้วก็มีศัพท์เฉพาะที่นักพัฒนาเมืองทั้งหลายรู้ว่ามันคือคำว่า cul-de-sac cul-de-sac เนี่ยคือคำว่าถนนซอยตันที่ทั่วโลกใช้กัน แล้วก็ใช้กับย่านของที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่แล้วเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดีนะครับเพราะว่ามันมีความสงบไม่มีรถภายนอกของชุมชนเข้ามาวิ่งทะลุมันไปได้มีแต่คนภายในซอยเท่านั้นแหละครับที่ขับรถเข้ามา แต่อีกแบบหนึ่งคือซอยตันแบบไม่ได้วางแผนแบบไม่ได้ตั้งใจแบบที่เราเป็น มันต่างยังไงกับซอยตันแบบตั้งใจซอยตันแบบตั้งใจเขาจะล็อกเอาไว้เลยครับว่าหมู่บ้านนี้เป็นที่อยู่อาศัยแน่นอนและเป็นซอยตันเพราะฉะนั้นมันเป็นที่อยู่อาศัยตลอดไปถนนหน้าบ้านเนี่ยเป็นที่เตะบอลโกรูหนูเป็นที่เพื่อนบ้านมาคุยกันเป็นที่เด็กผู้หญิงกระโดดหนังยางบางครั้งก็มีการจัดปาร์ตี้เล็กๆในบางช่วงเวลาในงานเทศกาลต่างๆของคนในซอยได้ มันคือพื้นที่สาธารณะที่ดีของชุมชนที่อยู่อาศัย แต่ว่าซอยตันที่ไม่ตั้งใจแบบที่กรุงเทพเป็นแล้วเราขับรถเข้าไปต้องถอยออกมาทั้งหลายเนี่ยคำถามคือคุณขับรถเข้าไปทำไมครับ คุณขับรถเข้าไป กินข้าวทานกาแฟไปพื้นที่พาณิชยกรรมที่อยู่ในซอยตันซึ่ง พื้นที่ที่คุณไปอาคารที่คุณไปแปลงที่ดินที่คุณไปเนี่ยมันเคยเป็นบ้านเดี่ยวส่วนใหญ่แล้วเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันต่างกันตรงซอยตันที่ผมบอกว่าแบบตั้งใจมันเป็นหมู่บ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวตลอดไป แต่ว่าซอยตันในเขตกรุงเทพมหานครที่เรามีปัญหาเพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจากบ้านพักอาศัย มาเป็นพื้นที่พาณิชยกรรม แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในซอยของกรุงเทพทั้งหลายเนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงจากบ้านเดี่ยวเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมแล้วสุดท้ายก็จะเปลี่ยนเป็น ร้านอาหารคาเฟ่ มันเปลี่ยน ความเข้มข้นของการใช้ประโยชน์ที่ดินมันเปลี่ยนผู้เข้าถึงจากเดิมคือคนในบ้านเท่านั้นมาเป็นคนจากที่ไหนไม่รู้เห็นร้านอาหารคาเฟ่นี้ดัง เข้ามากินอาหารภายในชุมชนที่เคยเป็นที่อยู่อาศัย ทีนี้ก็ยุ่งละครับเพราะว่าจากเดิมซอยตันเคยดีเคยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสงบสำหรับภาย เป็นพื้นที่ที่ดีสงบสำหรับคนในชุมชนเท่านั้นตอนเย็นเด็กสามารถมาเตะบอลโกรูหนูตีแบดกระโดดหนังยางกับเพื่อนได้ ไม่มีรถข้างนอกเข้ามามีแต่รถภายในชุมชนเท่านั้นคราวนี้เปลี่ยนเป็นพาณิชยกรรมที่คนทั้งเมืองมาเพราะมันดัง สิ่งที่เกิดขึ้นก็มีคนภายนอกเข้ามาเป็นจำนวนมาก พอเป็นจำนวนมากปุ๊บความเป็นซอยตันที่ต้องเข้าออกทางเดียวมันไม่ตอบอีกต่อไปแล้ว มันไม่ใช่รถน้อยๆวันหนึ่ง10กว่าคันช่วงเช้า10คันเย็น10คันของคนในชุมชนเข้าออกไม่มีปัญหาการจราจรอีกต่อไปแล้วมันกลายเป็นรถจำนวนมากเข้ามาในช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงเวลาเร่งด่วนและวันหยุด เพราะฉะนั้นซอยตันไม่ตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงของเมืองที่เป็นอยู่ แต่ถามว่าสิ่งที่เราทำเราจะแก้ยังไง เรามองเห็นนะครับว่าการพัฒนาเมืองเศรษฐกิจของเมืองมันต้องเติบโตไปปัญหาที่เกิดขึ้นกับซอยตันของบ้านเราคือความเข้มข้นการใช้ประโยชน์ที่ดินเปลี่ยนแปลง ตามพลวัตของเมืองตามความต้องการทางเศรษฐกิจตามความเจริญตามความรุ่งเรืองของเมืองแต่โครงสร้างพื้นฐานของเมืองมันไม่เปลี่ยนครับ ถนนยังเป็นซอยตันเหมือนเดิมทั้งที่การใช้ประโยชน์ที่ดินในบริเวณนั้นเปลี่ยนเป็นความต้องการที่เข้มข้นขึ้นต้องการถนนที่มีความกว้างขึ้นและต้องการทะลุเชื่อมโยงกับถนนสายหลัก2เส้นไม่ตันเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นั่นคือปัญหาใหญ่ๆที่เราไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเมืองอย่างเหมาะสมถ้าย้อนกลับมาที่ผมเคยเล่าให้ฟังตอนต้นๆนะครับว่าพื้นที่ที่มีซอยตันส่วนใหญ่แล้วอยู่ในพื้นที่ชานเมืองของกรุงเทพมหานครทั้งนั้น เกิน 50% ของถนนซอยตันในแต่ละเขตนะครับก็คืออยู่ในเขตชานเมืองล้วนๆเพราะว่าพื้นที่เหล่านี้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมให้เป็นพื้นที่ชุมชนเมือง มันมีหลายขั้นครับขั้นแรกคือเปลี่ยนจากพื้นที่เกษตรมาเป็นที่อยู่อาศัย หนาแน่นน้อยก่อน ก็คือเกิดการตัดถนนออกจากศูนย์กลางของเมืองเป็นเส้นที่เรียกว่าเส้นรัศมีเช่นถนนพระราม4เช่นถนนเพชรบุรีทั้งหลายเนี่ยเป็นรัศมีออกจากเกาะรัตนโกสินทร์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถนนเหล่านี้ตัดแต่ถนนสายประธาน แล้วให้เอกชนไปพัฒนาถนนสายรองหรือถนนซอยที่เข้ามาต่อกับถนนสายประธานนี้เองสังเกตอะไรครับสังเกตจากชื่อถนนครับตอนนี้เราพยายามเปลี่ยนนะครับเป็นสุขุมวิท1 2 3 4 5แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังจำชื่อที่เป็นชื่อเล่นหรือชื่อดั้งเดิมของมันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอโศกพร้อมพงษ์เอกมัยหรือว่าตามถนนพระราม4ถนน4สอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสี่พญาสุรวงศ์ศรีลมสาทร มันคือชื่อคนหรือชื่อลักษณะของพื้นที่ทั้งนั้นก็เกิดจากการที่คนนั้นพัฒนาที่ดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย แปลงที่ดินขนาดใหญ่อะครับแล้วก็แน่นอนพวกนี้ก็ในเมื่อเป็นที่อยู่อาศัยมันก็ออกไปจากถนนสายหลักแล้วก็เป็นซอยตันแค่นั้นเอง แต่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับจะมีบ้านอยู่กลางทุ่งแต่คนในยุคผมเคยอ่านเรื่องสามเกลอของคุณปออินทรปาลิตเนี่ยก็จะพบว่าบ้านของตัวเอกทั้งหลายอยู่บนถนนสุขุมวิทและเป็นบ้านหลังโดดๆเลยนะครับ อยู่กลางซอยอาจจะเป็นบ้านหลังเดียวหรือเป็นหมู่ของคนในครอบครัวเดียวกัน 4-5 หลังแค่นั้นเองที่เหลือยังเป็นทุ่งยังเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอยู่เลยก็แน่นอนครับ พวกนี้เปลี่ยนคูนาคันดินร่องสวนมาเป็นถนนมันก็แน่นอนนะครับมันกว้างแค่นั้นกว้างแค่ความกว้างของคูนาคันดินอาจจะขยายเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้รถเข้าออกได้แต่ก็เป็นรถขนาดเล็กสวนกันได้ก็พอแล้ว อันนั้นคือการใช้ประโยชน์ที่ดินหนาแน่นน้อยมากสำหรับการอยู่อาศัย แต่ต่อมามันก็แบ่งแปลงที่ดินย่อยมากขึ้นเป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นเพิ่มขึ้นโอเคยังเป็นที่อยู่อาศัยอยู่ซอยตันก็ยังมีรถน้อยๆเป็นถนนของพื้นที่ภายในชุมชนมีแต่คนในชุมชนใช้แล้วก็ใช้เตะบอลโกลูหนูและอื่นๆตามที่ ลูกเด็กเล็กแดงใช้ในตอนเย็นก็แค่นั้นแต่พอมันเปลี่ยนเป็นร้านค้าร้านอาหารมันไม่ใช่แล้วครับถนนซอยตันไม่ได้ตอบคำถามนั้นอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าตรงที่ไม่มีซอยตันมันเป็นยังไงครับ เขตชั้นในของกรุงเทพที่เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกวางผังแล้วก็พัฒนามาตั้งแต่แรกแล้วก็ที่อยู่อาศัยเป็นแปลงที่ดินขนาดเล็ก ก็คือเป็นบ้านแถวห้องแถวตึกแถวแบบที่เราเห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นพื้นที่พาณิชยกรรมมีความเข้มข้นของการใช้พื้นที่มาตั้งแต่เริ่ม คนอยู่ชั้น2ชั้น3ร้านค้าอยู่ชั้นล่างอันนี้คือพื้นที่ชั้นในของเมืองที่มันถูกซอยบล็อกย่อยแล้วก็บล็อกต่างๆมันเชื่อมโยงกับถนนสายต่างๆอยู่แล้ว ดังนั้นในเขตชั้นในในเขตเกาะรัตนโกสินทร์จึงมีเส้นทางที่เป็นซอยตันน้อย ถามว่าแล้วในอนาคต เราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราเบื่อซอยตันกันเต็มทีแล้วเนี่ย แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงของเมืองมันต้องเกิดขึ้นไม่ได้บอกว่าเฮ้ย เป็นที่อยู่อาศัยก็ต้องเป็นที่อยู่อาศัยตลอดไปพัฒนาไม่ได้ทั้งที่โอกาสในการพัฒนาทางเศรษฐกิจของเมืองมันเกิดขึ้นแต่อันนี้คือประเด็นสำคัญที่เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นสัญลักษณ์ว่าการพัฒนาเมืองของเราเนี่ยไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่เหมาะสม ในเมื่อการใช้ประโยชน์ที่ดินเข้มข้นขึ้นมีความต้องการในการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยประเภทบ้านเดี่ยวให้เป็นร้านค้าร้านอาหารซึ่งสอดคล้องกับกระแสทางเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน คุณกลับไม่ขยายถนนคุณกลับไม่แก้ไขปัญหาซอยตันทำให้มันทะลุถึงกันได้ เพื่อสอดคล้องกับความต้องการในการเดินทางเข้าออกที่เพิ่มมากขึ้นจากที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยมาเป็นพาณิชยกรรมของเมือง ประเด็นสำคัญก็คือว่าในเมื่อเอกชนหรือเจ้าของที่ดินพัฒนาไปแล้วแต่ว่า โครงสร้างพื้นฐานของรัฐเนี่ยตามไม่ทันกับความเข้มข้นในการพัฒนานั้นเนี่ยมันคงมองได้หลายแง่มุม ในมุมหนึ่งคงต้องหาฉันทามติกันให้ได้ของคนในชุมชนว่าฉันจะเปลี่ยนตัวเองนะไม่ใช่ว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นร้านอาหารเปลี่ยนเป็นคาเฟ่ชื่อดังและข้างๆยังเป็นบ้านเดี่ยวแล้วบอกว่าฉันจะเป็นบ้านเดี่ยวอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ก็เกิดความขัดแย้งกันเองภายในชุมชนว่า ร้านค้าอยากให้ขยายถนนอยากให้แก้ปัญหาซอยตันมีรถเข้ามาเพิ่มภายในพื้นที่เพื่อดึงลูกค้ามาได้แต่คนที่ยังอยู่เป็นที่อยู่อาศัยบอกว่าอย่าเอาเข้ามานะฉันอยากอยู่อย่างสงบเหมือนเดิมนี่คือปัญหาที่คงต้องหาฉันทามติระหว่างคนภายในชุมชนภายในพื้นที่ซอยตันกันก่อนแล้วไปบอกรัฐครับว่าฉันตกลงกันได้แล้วนะว่าฉันจะเป็นแบบนี้ เก็บถนนซอยตันเอาไว้นะเพราะว่าทุกคนจะเป็นที่อยู่อาศัยเหมือนเดิมหรืออีกทางหนึ่งบอกว่าทุกคนจะเปลี่ยนเป็นพาณิชยกรรมหรือยอมรับกับการอยู่อาศัยในพื้นที่พาณิชยกรรมที่มีรถเข้าออกได้ช่วยตัดถนนเป็นซอยทะลุแก้ปัญหาซอยตันขยายถนนให้ฉันหน่อยเถอะ ตอนนี้เมืองของเราอยู่ในช่วงของความลักลั่น คือมันมีองค์ประกอบที่ต้องการการเข้าออกที่ไม่สอดคล้องกันเนี่ยแทรกกันอยู่แล้วมันก็เกิดปัญหาเหมือนกับที่ การจัดการประชุมผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครเนี่ยเกิดปัญหาว่าซอยอารีซอยต่างๆที่เกิดความขัดแย้งว่าอยากขยายถนนแต่ว่าบ้านหลายๆหลังเปลี่ยนเป็นร้านอาหารเปลี่ยนเป็นคาเฟ่เปลี่ยนเป็นผับบาร์ตอนกลางคืนซึ่งมีปริมาณการจราจรจำนวนมากคนที่เข้ามาก็บอกว่าซอยนี้รถติดเหลือเกินเจ้าของร้านก็บอกว่ารถติดเหลือเกินที่จอดรถต่างๆก็ไม่มี การเข้าออกก็ยากร้านค้าฉันก็ขายไม่ได้คนก็ไม่อยากมาคนอีกส่วนหนึ่งที่ยังใช้เป็นที่อยู่อาศัยก็บอกว่าเฮ้ยอยากขยายถนนความสงบของฉัน มันก็เลยเกิดความขัดแย้งกันตรงนี้เพราะฉะนั้นนี่คือฉันทามติที่เมืองต้องหาให้ได้ แล้วเราจะแก้ปัญหาซอยตันที่รัฐกับเอกชนสามารถเดินไปพร้อมกันในทิศทางเดียวกันได้ การพัฒนาที่ดินในแปลงที่ดินเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแต่ถนน การเข้าถึงกลับไม่ได้พัฒนาไปตามความเข้มข้นนั้น นี่คือต้นทางของปัญหาทั้งหมดแล้วถ้าเราไม่แก้ปัญหาตัวนี้เศรษฐกิจเราก็ติดๆขัดๆครับ คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณเข้าไปในร้านอาหารที่ชื่อดังเลยนะแล้วรถติดคุณเข้าออกลำบากคุณก็ไม่ค่อยอยากไปนะใครมานัดคุณไปที่ร้านอาหารไปที่ตัวของคาเฟ่ร้านนั้นไปติดต่อธุระที่นู่นที่นี่คุณก็แบบน่าเบื่อแล้วคุณไม่อยากไปเพราะรถมันติดหรือว่าเข้าไปแล้วซอยตันทะลุไม่ได้เข้าออกไม่ได้ เศรษฐกิจมันก็ติดขัดตามไปด้วยคุณภาพชีวิตก็แย่ตามไปด้วยเพราะว่าคนในชุมชนนั้นหรือร้านค้านั้นก็ไม่สามารถที่จะเดินเรื่องของธุรกิจหรือสามารถเข้าออกอย่างเหมาะสม คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนที่เคยใช้พื้นที่เหล่านั้นก็หายไปอีก มันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่วนไปไม่จบเพราะการพัฒนาของเอกชนกับรัฐที่เตรียมโครงสร้างพื้นฐานไปมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นที่คำว่าซอยตันแต่เรากลับพบว่าปัญหาของซอยตันเป็นต้นทางเดียวกับปัญหาอื่นๆภายในประเทศนี้เอกชนเดินไปแล้วแต่รัฐเดินตามไม่ทันนั่นเอง วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับ Capital City ถ้าเราออกแบบเมืองดีๆไม่มีซอยตันก็ทำให้เศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของเราดีตามไปด้วยแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ